ดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้วันอะไรวะนึกก่อน อ้อวันนี้วันพุธ เมื่อวานวันอังคารนะ ก็วันนี้เหรียญลงนะ BTC เหลือ51,000อะ เหรียญลงแดงแดงเถือกเลย แต่ก็ไม่ได้สนใจนะ เรามาดูสิ่งที่เราต้องทำวันนี้ดีกว่า เนี่ย วันนี้ไปหาข้อมูลมาแล้ว ไอเหรียญอันเนี้ย ชื่อว่าเหรียญอะไรนะ STRK เนี่ย มันเป็นเหรียญ AirDrop ของ Binance อ่ะ มันเป็น AirDrop ของ Binance นะ ถ้าดูจำไม่ผิด เดี๋ยวดู เมื่อวานยังดูได้อยู่ทำไมวันนี้ดูไม่ได้ก็ไม่รู้ เอาง่ายๆเช็คมาแล้วว่ามันเป็น AirDrop ของ Binance อ่ะ ตัวเนี้ย ไม่รู้เช็คตรงไหนทำไมมันเช็คไม่เจอนะไม่รู้ อ้อ เมื่อวานไม่รู้เช็คตรงปุ่มไหนอะแต่วันนี้เช็คไม่เจอ เมื่อวานเหมือนจะเช็คเจออยู่นะ เนี่ย distribution ไหน เนี่ย airdrop user เนี่ยเจอแล้ว airdrop user asset เนี่ย STRK เนี่ยเห็นป่ะ airdrop user asset เนี่ย Luna มันก็ Luna ก็แจกอะเนี่ย <laughs> เมื่อวันไหนเนี่ยวันที่20 Luna ก็แจกเนี่ยแต่ Luna แบบตัวง่อยๆอ่ะตัวแบบของเกาหลีอ่ะ Luna เกาหลีอ่ะไม่ได้ Luna Sea Luna Sea นี่ของ Binance Luna เกาหลีไม่ซื้ออ่ะต้องเอา Luna Sea ดีกว่ามีอนาคตกว่าเพราะมันของ Binance ก็สรุปมันเป็นของเหรียญ ETH นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะขายทิ้งไปเลยแผนก็คือว่าจะขาย STRK เนี่ยไปเข้า ETH ดีกว่าเพราะมันเป็นของ ETH อ่ะมัน airdrop มาเนี่ยขายก่อนแล้วกันนี่ได้มาก็ต้องขายไปไม่มีอะไรมากขาย ETH มันจะมีให้เตือนอีกไหมเนี่ยเฮ้ย limit ไม่ได้นะใช้ limit ต้องใช้ market เพราะว่า limit บางทีมันไม่ได้ของไงเราต้องการขายทันทีเพื่อเอาของอ้าวโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขายขายได้ทันทีไม่ต้องมีเตือนอะไรเรียบร้อยแล้วก็เอาไปซื้อเหรียญ ETH นะวันนี้ภารกิจของเราก็คือเหรียญ ETH อยู่ไหนวะอ๋อเหรียญ ETH น่าจะอยู่ต้นๆนะเพราะว่าเป็นเหรียญหลักวันนี้เหรียญ ETH โอ้โห ETH นี่เหรียญนี้ขึ้นอย่างกับ Bitcoin เลยก็เป็นเหรียญที่มีในอนาคตนะควรมีเก็บไว้อะเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเยอะกว่านี้เป็นราคานี้น่าจะขึ้นไปถึงเป็นหมื่นได้อะหมื่นเหรียญนะซื้อก่อนแล้วกันซื้อเหรียญ ETH ปุ๊บเรียบร้อยมายังมาแล้วแต่ทีนี้เหรียญ ETH เนี่ยเราจะต้องไป earning นะไปเอาไป earning earn อะไรดี นี่ ETH staking นี่เอาอันนี้ มันอันเนี้ยมันพอขึ้นมามันชอบไอ้ ETH มันเด้งขึ้นมาเนี่ยว่าเรามีอันเนี้ย ไปแวบแบบผมไม่ค่อยอยากจะแวบเลยนะ ผมเอาแค่กินดอกเบี้ยก็พออ่ะผมเคยอ่านแล้วมันยังงงๆอ่ะ W B T B E T H มันคืออะไรยังงงอยู่ ไปดูมันก็ไม่ได้มีดอกเบี้ยอะไรเยอะนะ ไม่รู้ยังไงอ่ะเลยไม่เอาเลยไม่เอาไว้ก่อนเราเอาแค่ดอกเบี้ย3จุดเราแค่ฝากกินดอกเบี้ยเฉยๆอ่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากอ่ะ เคยเหมือนเข้าไปดูแล้วมันดอกเบี้ยมันไม่ได้เยอะนะ W มันให้แว็บคือแปลงเป็นอย่างอื่นอ่ะมันคงเอาไปใช้ประโยชน์ อะไรได้สักอย่างอ่ะแต่ก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ย enjoy your earning by hold WTH and utilize them for multiple use ใช้ได้หลากหลายอ่ะ คือมันเหมือนกับว่าเอาไปใช้ในทางอื่นอ่ะหลากหลายอะแต่เราไม่ได้ใช้ไงอาจจะเอาไปใช้ซื้อของหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเราไม่ได้ใช้ทางนั้นเนี่ยเราประเภทลงทุนไง ก็เลย staking อย่างเดียวเนี่ย staking เดี๋ยวนี้มันมีบอกหมดนะ staking กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเมื่อก่อนไม่ได้บอกขนาดนี้ เนี่ย3% เดี๋ยว กลับไปดูก่อน เรามี ETH 1.9736 นะจำไว้ staking จะต้องมีง่ายมากขึ้น ไม่มีอะไรหรอกจำแค่เนี้ยกันเหนียว ชอบใช้ความจำไง next เนี่ยมีความเสี่ยงมันเลยเตือนมา เดี๋ยวมันจะแปลงเป็นเหรียญน่าจะแปลงเป็นเหรียญ เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นแล้วนะเมื่อกี้เห็นไหมจาก 1.97 อ่ะเป็น 1.981 อะไรเงี้ย มันให้เหรียญอะไรนะ BETH มาเดี๋ยวดูไปดูนะ เดี๋ยวน่าจะมากขึ้น เอ้ยมันยังไม่มากขึ้นอ่ะ อ๋อมันยังไม่มากขึ้นเนาะ อ้าวอ๋อมันเปลี่ยนเป็นเหรียญใหม่แล้วเนี่ย <laughs> โอ้ อ๋อมันเป็นคือเหรียญ BETH เนี่ยมันก็มีอยู่ W E BETH มาอีกอันหนึ่ง <laughs> ปวดหัวเลยเนี่ย เพิ่งรู้นะว่าแบบใหม่เป็นอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันให้เป็นเหรียญ เราไป staking อ่ะมันจะให้เหรียญไม่มันให้เป็นเหรียญ BETH แทนไงแต่เดี๋ยวนี้มันให้เป็นเหรียญ WBETH มา เราก็ไม่อยากแปลงเหรียญนะเพราะว่า เรากลัวความเสี่ยงไงของเรา เป็นเหรียญ BETH มันก็ให้ดอกเบี้ยมาอยู่แล้วอะ เห็นไหมมันให้ดอกเบี้ยเห็นไหมมันให้ดอกเบี้ยมาอยู่แล้วอะ แต่อันเนี้ยเป็นยังไงเราไม่รู้เนี่ย เราไม่รู้ งงๆอยู่เหมือนกันเนี่ย ไม่รู้ว่าแต่ดอกเบี้ยมันเท่าไหร่เดี๋ยวต้องดูก่อน Staking อ๋อ มันมี อ๋อ รู้แล้ว นี่ไง WETH มันได้ staking ได้ อ๋อ มันต้อง staking นะ เอาไป staking ก่อนแล้วกัน Flexible 4% เออ เออ อ๋อ ดอกเบี้ยมันเยอะขึ้น โอเค รู้แล้ว อันนี้รู้แล้ว <laughs> เออ เรียนรู้ไปในตัวเนาะ แล้วก็น่าจะอยู่ในหมวด earning มั้ง น่าจะ เออ โอเค ได้เรียนรู้แล้วว่า แปลงเป็น WBETH เนี่ย มันได้ดอกเบี้ยมากขึ้น โอเค ถ้าอย่างเงี้ยก็รู้แล้ว เดี๋ยวต้องเบลเนี่ย เดี๋ยวคงต้องแปลงเป็น WETH ด้วย แต่เอาไว้วันอื่นนะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เออ <laughs> งงๆอยู่เหมือนกัน วันนี้เอาแค่นี้ก่อน เดี๋ยวกลับไปคิดก่อน เพราะว่าถ้าเกิดแปลงแล้วคงแปลงเลยอะ่ะ ได้ดอกเบี้ยมากขึ้น เพราะว่าอันเนี้ยเหมือนจะได้ดอกเบี้ย 3.3%กว่านะ 3% 3.5 อะไรเงี้ย อันนั้น WETH มันได้ 4%ก็โอเค เดี๋ยวคงต้องแปลงอะ่ะ เออ เพิ่งรู้เหมือนกันนะทำภารกิจวันนี้ก็เพิ่งรู้เนี่ย เห็นไหม การเล่นเหรียญเนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะมากมายเลย ให้เราเรียนรู้ได้ทุกวัน โอเค แค่นี้แหละ 7 นาทีแล้วตัดคลิปก่อน